ตั้งแต่มีเมียผมก็เสียระบบ เอะอะมันตบจนระบบผมพัง ภาวะผู้นำผมทำได้แค่สองอย่างหนึ่งนำถ้วยไปล้างสองคือนำผ้าไปซัก ขึ้นชื่อว่าผัวก็ฮู้อยู่ตัวเป็นสร้างเท้านาแต่ทุกการบัญชามาจากพันยาอุกใจคัก แต่ก่อนเป็นเสือเดี๋ยวนี้แค่เหยื่อถือกับดัก วาสนำหาข่อยคัก ซ้ำผีผากสุกใส ทำผิดกฎหมายอย่างหลายแค่ถูกจับ ทำผิดกฎเมียปับ มันเอาเฮาตาย เคยคิดสิเถียงกลัวผลข้างเคียงตามมาลายย่านเจอแม่ไม้มวยไทย เว้าได้แค่ครับเมีย ตั้งแต่มีเมียผมก็เสียระบบ เอะอะมันตบอย่าให้มันอารมณ์เสีย ทุกอย่างเว้ามาอย่าหมายความว่าผมนี้กลัวเมียณจุดจุดนี้ฟังให้เคลียร์บ่ได้กลัวเมีย ผมแค่เกรงใจ